นิทานเรื่อง คนตกปลา ณ หมู่บ้านริมน้ำแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่านายก้าน เขาเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักตกปลาฝีมือเยี่ยมประจำหมู่บ้าน ทุกๆวัน นายก้านจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่ริมน้ำ เสียงหัวเราะของเขาดังก้องไปทั่วคุ้งน้ำทุกครั้งที่เขาจับปลาตัวใหญ่ๆได้ หลายคนรู้สึกไม่สบายใจกับวิธีการของเขา นายก้านมักจะปล่อยให้ปลาดิ้นทุรนทุรายเป็นเวลานานก่อนที่จะฆ่ามัน บางครั้งเขาถึงกับทารุณปลาให้ทรมานด้วยการใช้ตะขอเบ็ดทิ่มแทงตามลำตัวของปลา และบางครั้งก็ใช้น้ำร้อนราดที่ตัวปลาทั้งเป็นก่อนที่จะนำไปทำอาหาร วันหนึ่ง ป้าจิตเพื่อนบ้านของนายก้านกำลังเดินกลับบ้าน เธอเห็นนายก้านกำลังนำปลาที่ตกมาได้ จับใส่ถังน้ำที่เตรียมมา แต่ปลาพวกนั้นเป็นเพียงลูกปลาตัวเล็กๆ และปลาตัวใหญ่ บางตัวที่จับมาได้ก็มีแผลเวอะหวะเหมือนถูกทำร้าย ป้าจิตรู้ได้ทันทีว่าเป็นฝีมือของนายก้าน ไอ้ก้าน นี่มันลูกปลาตั้งหลายตัว เอ็งจับมันมาทำไมวะ ข้าจำได้ว่า วันก่อนชาวบ้านช่วยกันรณรงค์ให้งดจับปลาตัวเล็ก ทำไมเอ็งไม่รอให้มันโต ให้มันขยายพันธุ์เสียก่อนวะ โถป้าจิต มันก็แค่ปลาตัวเล็กๆตัวน้อยไม่กี่ตัว ไม่เป็นไรหรอกนะ แล้วปลาตัวนั้นทำไมมันมีแผลเวอะหวะแบบนั้นล่ะ ลำพังแค่ตะขอเบ็ดเกี่ยวปากของมันมันก็เจ็บทรมานมากพออยู่แล้ว เอ็งไม่สงสารมันบ้างหรือ มันก็แค่ปลานะป้า มันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารคนอย่างเราอยู่แล้ว ป้าจะไปสงสารมันทำไม นายก้านทำท่าทางหงุดหงิด เขารู้สึกว่าไม่พอใจที่ป้าจิตมักจะคอยพูดเตือนเขาเรื่องจับปลาอยู่เสมอ ป้าจิตเป็นคนไม่ทานเนื้อสัตว์และไม่ชอบการทรมานสัตว์ ในขณะที่นายก้านเป็นคนชอบตกปลาเป็นชีวิตจิตใจ ทั้งสองคนจึงมีความเห็นไม่ลงรอยกันอยู่บ่อยครั้ง ป้า ไม่ต้องมาเตือนฉันบ่อยๆก็ได้นะ เมื่อก่อนป้าเองก็เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว จำไม่ได้หรือว่าตัวเองก็เคยฆ่าสัตว์พวกนั้นอย่างเลือดเย็น ป้าก็ทำบาปทำกรรมไม่ต่างจากฉันหรอก ป้าจิตรู้สึกจุกกับคำพูดของนายก้าน เพราะครั้งหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน ป้าจิตก็เคยทำอย่างที่นายก้านพูด เธอเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูและเลี้ยงสุนัขเพื่อทำอาหารและขายให้กับชาวบ้าน เธอเคยฆ่าสัตว์พวกนั้นโดยไม่ได้รู้สึกผิด จนเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ป้าจิตต้องเลิกฆ่าสัตว์และเลิกกินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต เธอยังคงรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เคยทำไว้ ก็จริงของเอง ข้าเคยทำแบบนั้น ข้าขอโทษเองก็แล้วกันนะ ที่เตือนเองเมื่อครู่ ข้าก็แค่หวังดี ไม่อยากให้เองรับกรรมเหมือนข้า เมื่อป้าจิตพูดจบ เธอก็เดินจากไป นายก้านไม่สนใจ ยังคงตกปลาต่อไปจนถึงมืดค่ำ ป้าจิตเดินกลับมาถึงบ้าน เธอก็เดินไปที่เตียงที่ลูกชายวัย20กำลังนอนอยู่ สภาพของลูกชายของเธอเป็นอัมพาต ป่วยติดเตียง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และมองไปที่รูปถ่ายของสามีที่เสียชีวิตไปแล้ว ป้าจิตนึกถึงคำพูดของนายก้านเมื่อสักครู่ที่บอกว่า เธอก็เคยฆ่าสัตว์มากมายเพื่อทำเป็นอาหาร ป้าจิตเองก็คิดว่าที่ลูกชายกับสามีต้องกลายเป็นเช่นนี้ เพราะบาปกรรมที่เคยทำเอาไว้ ลูกชายของเธอเคยถูกอันธพาลทุบตีจนขาหัก เหมือนกับที่ป้าจิตเคยทุบตีสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ ส่วนสามีก็ถูกคนสติไม่ดีใช้มีดเชือดคอจนเสียชีวิต เหมือนกับที่ป้าจิตเคยเชือดวัวเชือดหมูนั่นเอง ลูกเอ้ย แม่ขอโทษนะ ที่ไม่เชื่อฟังเองกับพ่อของเอง ที่บอกให้แม่เลิกฆ่าสัตว์ใหญ่ ตอนนี้แม่เข้าใจแล้วว่าเวรกรรมมันมีจริง พ่อของเองก็ตายเพราะช่วยแม่ เองก็ต้องมานอนเป็นผักแบบนี้เพราะช่วยแม่ เฮ้ย ไม่น่าเลย ป้าจิตลูบศีรษะของลูกชายด้วยความรักและความรู้สึกผิด เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอทำให้เธอเชื่อว่าเป็นเวรกรรมจากการฆ่าสัตว์อย่างเลือดเย็น ป้าจิตจึงตัดสินใจเลิกค้าเนื้อสัตว์ และงดกินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต เพื่อหวังจะชดเชยบาปกรรมที่เคยทำเอาไว้ วันเวลาผ่านไป นายก้านก็ยังคงจับปลาด้วยความสนุกสนานเหมือนเดิม เขาตระเวนไปตามสถานที่ต่างๆที่บรรดานักตกปลามักจะไปรวมตัวกัน แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่นายก้านกำลังจะตกปลาอยู่บนเรือกับเพื่อนๆ เขาก็เตรียมที่จะเหวี่ยงเบ็ดเพื่อตกปลาในน้ำ และไม่ไกลนักก็มีถังน้ำร้อนที่นายก้านเตรียมเอาไว้ลวกปลา เพื่อนของนายก้านเห็นเข้าก็รู้สึกแปลกใจ ไอ้ก้าน เอ็งเอาน้ำร้อนมาตั้งไว้แถวนี้ทำไมหรือ เดี๋ยวมันก็หกหมดหรอก เรือยิ่งโคลงเคลงอยู่ด้วย ข้าก็เตรียมเอาไว้ลวกปลาลวกกุ้งนะสิ นี่ข้าทำน้ำจิ้มไว้แล้วด้วยนะ ตั้งใจว่าจะตับปลามาได้ก็จะเอามาลวกจิ้มตรงนี้เลย อร่อยดีออก ชอบทรมานสัตว์ก่อนเอามากิน เปิดพิสดารได้ไงเองน่ะ ใช่ ก็ข้าชอบแบบนี้นี่นะ นายก้านหัวเราะชอบใจ ระหว่างที่นายก้านกำลังเหวี่ยงเบ็ดตกปลานั้น ก็เกิดอุบัติเหตุบนเรือทำให้นายก้านล้มลงไปโดนถังน้ำร้อนลวกใส่ตัวเอง ซ้ำยังโดนตะขอเบ็ดของตัวเองเกี่ยวเข้าที่ปากและแก้มจนได้รับบาดเจ็บสาหัส นายก้านร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวดทรมาน เขากับเพื่อนๆพยายามช่วยกันดึงตะขอเบ็ดออก แต่ก็ยิ่งทำแบบนั้นก็ยิ่งเจ็บปวดทรมานมากยิ่งขึ้น สภาพของนายก้านตอนนี้เหมือนกับปลาที่เขาเคยตกมาได้ ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดไม่ต่างกัน เมื่อเรือถึงฝั่ง ทุกคนก็ช่วยพานายก้านไปที่โรงพยาบาลทันที หมอและพยาบาลก็ใช้เวลาอยู่นานกว่าจะผ่าตัดทำแผลให้นายก้านเสร็จ แม้จะรอดชีวิตมาได้ แต่บาดแผลตามเนื้อตัวที่ถูกน้ำร้อนลวกก็สร้างความเจ็บปวดให้กับนายก้านไม่น้อย แผลในช่องปากและลิ้นของนายก้านทำให้เขาพูดไม่ได้อยู่หลายวัน และหมอก็ยังบอกอีกว่านายก้านอาจจะไม่สามารถกลับมาพูดและสื่อสารได้ชัดเจนเหมือนเดิม นายก้านกลับมารักษาตัวที่บ้าน โดยมีป้าจิตคอยแวะเวียนมาดูแล และทำอาหารให้กิน แล้วก็ช่วยทำแผลให้ด้วย ไอ้ก้านเอ้ย วันนี้เอ็งเป็นยังไงบ้าง ป้าจิตถามนายก้านด้วยความเป็นห่วง นายก้านพยายามจะพูดตอบกลับป้าจิต แต่เขารู้สึกเจ็บแผลในปากจนไม่สามารถพูดได้ เขาได้แต่มองป้าจิตน้ำตาไหลออกมา นายก้านรู้สึกทรมานจากแผลน้ำร้อนลวกตามเนื้อตัว และแผลในปากที่ยังหายไม่ดี ป้าจิตรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่นายก้านได้รับ ข้าเข้าใจแล้วละว่าเอ็งรู้สึกยังไง ข้าลืมไปว่าตอนนี้เอ็งพูดไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ ช่วงนี้ข้าจะมาช่วยดูแลเอ็ง อย่างไรซะ เอ็งก็เป็นลูกของเพื่อนข้า เหมือนหลานของข้าคนนึง ไม่ต้องกังวลไปนะ นายก้านได้ยินเช่นนั้นก็ทำให้เขารู้สึกผิดที่เคยพูดจาไม่ดีกับป้าจิตและซาบซึ้งใจที่ป้าจิตมีให้ นายก้านยกมือไหว้ขอบคุณทั้งน้ำตา เขานึกถึงคำพูดของเพื่อนบ้านอย่างป้าจิตที่เคยเตือนเรื่องตกปลาและทรมานสัตว์ ทำให้เขาย้อนมองดูสภาพตัวเองในตอนนี้ที่ไม่ต่างจากสัตว์เหล่านั้นที่เขาเคยทำร้ายเลย หลังจากวันนั้นนายก้านก็ใช้เวลาดูแลตัวเองอยู่หลายเดือน จนอาการดีขึ้น เขาเริ่มใช้ชีวิตปกติ แต่บาดแผลตามร่างกายยังคงเห็นเป็นแผลเป็น รวมถึงอาการบาดเจ็บในช่องปากและแก้มของเขาก็ยังคงเจ็บอยู่เป็นระยะ แม้จะสามารถพูดคุยได้ แต่เขาก็ไม่สามารถพูดจาคล่องแคล่วฉะฉานเหมือนเดิม เช้าวันหนึ่ง ป้าจิตก็ต้มข้าวต้มปลามาให้นายก้านกิน เมื่อนายก้านเห็นชิ้นเนื้อปลาในข้าวต้มทำให้เขานึกถึงตอนที่ตัวเองตกปลาอย่างสนุกสนาน และนึกถึงสภาพของปลาตอนที่มันดิ้นทุรนทุราย ตอนตะขอเกี่ยวปากของมัน นายก้านรู้สึกกลัวและเสียใจกับสิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้ เขาจึงไม่ยอมกินข้าวต้มปลาของป้าจิต ขอบคุณที่ป้าทำข้าวต้มปลามาให้ฉันนะ แต่ฉันกินไม่ลงจริงๆจ้ะ ทำไมหรือ ในข้าวต้มมันมีอะไรหรือ ข้าก็ทำสะอาดแล้วนะ หรือว่ามันมีอะไรตกลงไปในนั้น เปล่าจ้ะ ฉันก็แค่รู้สึกกลัว ที่จะกินปลาตอนนี้ มันทำให้ฉันนึกถึงตอนที่ตกปลาน่ะ แล้วมันดิ้นทุรนทุราย และฉันเองก็เคยมีสภาพไม่ต่างจากพวกมัน นายก้านรู้สึกมือสั่น เขานึกถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองโดนตะขอเกี่ยวปากและโดนน้ำร้อนลวก จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ป้าจิตรู้สึกเห็นใจนายก้านที่ต้องมีสภาพแบบนี้ ข้าเข้าใจ ถ้าเองไม่สบายใจที่จะกินปลาตอนนี้ เดี๋ยวข้าทำอย่างอื่นให้กินก็แล้วกัน แต่ข้าอยากจะบอกเองไว้ว่า เรื่องพวกนี้มันผ่านไปแล้วนะ แต่ฉันก็ไม่เคยลืมว่า เคยทำอะไรไว้ ตอนนี้ฉันก็ได้รับผลกรรมนั้นแล้ว ฉันจะเลิกตกปลาตลอดชีวิตจ้ะป้า ฉันกลัว ฉันไม่อยากแม้แต่จะเดินไปใกล้สระน้ำด้วยซ้ำ เฮ้ย เองเลิกตกปลาก็ได้ แต่เองไม่จำเป็นต้องเลิกกินเนื้อปลานะ อย่างไรมันก็เกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์ แต่ถ้าเองไม่สบายใจ ข้าก็เข้าใจ เราทุกคนต่างก็เคยผิดพลาด แต่เราก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะ ป้าจิตยิ้มให้นายก้านเพื่อให้กำลังใจเขา นายก้านยิ้มรับและขอบคุณ ที่คอยเตือนสติและดูแลเขามาตลอด นายก้านตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเลิกตกปลาตลอดชีวิต และยังหาโอกาสไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาเป็นระยะ แม้จะรู้ดีว่าการทำบุญไม่อาจลบล้างบาปที่เคยทำเอาไว้ได้ แต่เขาก็อยากจะช่วยปลาและสัตว์น้ำเหล่านั้น ให้ไม่ต้องถูกจับมาอีก นายก้านเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น ไม่ทำร้ายหรือเบียดเบียนสัตว์ ไม่ว่าจะสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ บาดแผลตามร่างกายและอาการพูดของเขา คอยย้ำเตือนถึงบาปกรรมที่เคยทำเอาไว้ เรื่องราวของนายก้าน เป็นตัวอย่างให้หลายคนได้เห็นถึงผลของการกระทำและสอนเด็กรุ่นหลังได้เป็นอย่างดี จบบริบูรณ์